แตกอีกแล้วน้ำหยดเลย
ก็ซื้อมานานแล้ว
จะอ่อนบ้างแต่ตอนนี้แข็งโป๊กเลยนะครับมีรูรั่วนะครับเราใช้วิธีนี้ได้เลยครับเดี๋ยวมาดู เห็นไหมครับไม่มีน้ำหยดแม้แต่หยดเดียว เอ้าแตกอีกแล้วน้ำหยดเลย
ก็ซื้อมานานแล้ว
สงสัยจะต้องทิ้ง
อย่าเพิ่งทิ้งซ่อมได้
น่าจะเป็นไปได้เดี๋ยวเราซ่อมกันดีกว่าเนาะ บัวรดน้ำเราใช้รดน้ำต้นไม้อยู่เป็นประจำและถ้าเราใช้มานานแล้วเกิดแตกรั่วแบบนี้ รูใหญ่ๆแบบนี้ส่วนมากเมื่อเราประสบปัญหาเราจะทิ้งกันหมดแต่วันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel จะมาซ่อมให้ทุกท่านได้ดูนะครับเมื่อซ่อมแซมแล้วก็จะใช้งานได้ใกล้เคียงกับของเดิมนะครับโดยที่น้ำไม่รั่วไหลนะครับเดี๋ยวตามมาดู รั่วรอยแตกอยู่ตรงไหนถ้ามีคราบน้ำอยู่เราจะต้องทำความสะอาดเช็ดให้แห้งกันก่อนครับ และมาดู ว่าแตกตรงไหนทำแผลให้สนิท นะครับแตกตรงนี้ตอนนี้เราทำแผลให้สนิทแล้วและเราจะมาทำแบบนี้กันเลยครับ นำภาชนะ1ใบนะครับ และเราใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วย โฟม นี่ครับและ น้ำมันเบนซินนะครับเราจะเทน้ำมันเบนซิน ใส่ลงไปในภาชนะกันก่อนครับ ใส่แค่เพียงนิดหน่อยก็พอนะครับและใช้โฟมหรือว่าเศษโฟมแบบนี้ใส่ลงไปครับ เห็นไหมครับปฏิกิริยา โฟมจะละลายในน้ำมันเบนซินทันทีนะครับ เราจะทำกาว ในการอุด นี่ครับ นี่ครับใกล้เหนียวแล้ว ใส่ลงไปเยอะๆเลยครับ นี่ครับใกล้เหนียวแล้วนี่ครับแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ยนี่ครับ เริ่มเหนียวแล้ว นี่ครับแบบนี้ใช้ได้แล้วนะครับ และต่อไปนะครับเราก็นำมาอุด ตรงรอยแตกตรงนี้นะครับทำแบบผมเลยครับนะถ้า บัวรดน้ำหรือภาชนะที่เป็นพลาสติกนะครับในบ้านของเราแตกลองใช้เศษโฟมนะครับผสมกับน้ำมันเบนซินมาอุด นี่ครับตอนแรกอาจจะไม่ค่อยอยู่หน่อยนะครับแต่เมื่อเราอุดไปแป๊บเดียวเห็นไหมครับอยู่แล้ว และเหนียวมาก นี่ครับโป๊ไปหนาๆเลยครับ ติดแน่นอนเดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะครับอย่าเพิ่งปิดหนีไปไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองกันนะครับว่าจะอยู่จริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะใส่น้ำเข้าไปด้านในให้ดูนะครับ และคลิปนี้ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับนี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้กาวที่เราอุดบัวรดน้ำไว้แห้งแล้ว ผมทิ้งไว้เป็นวันเลยนะครับ นี่ครับทิ้งไว้เป็นวันเลยนะครับถ้าประมาณ10 นาทีนะครับก็จะอ่อนบ้างแต่ตอนนี้แข็งโป๊กเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดลองกันนะครับว่าน้ำจะรั่วหรือเปล่านะครับและคลิปนี้ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับและผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ในการแก้ปัญหานะครับถ้าบัวรดน้ำ เกิดมีรูรั่วนะครับเราใช้วิธีนี้ได้เลยครับเดี๋ยวมาดู เห็นไหมครับไม่มีน้ำหยดแม้แต่หยดเดียวแสดงว่าได้ผลดีเห็นไหมครับ นี่ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับจะนำเสนอสิ่งดีและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับดูสิครับทำแบบนี้บัวรดน้ำที่เป็นพลาสติกแบบนี้ครับ อุดแบบนี้น้ำไม่รั่วเลยเห็นไหมครับไม่มีน้ำหยดแม้แต่หยดเดียว